ถามว่าขึ้นไดมอนด์กันไงหรอ ก็จะคอยดูแล้วกันว่าผมขึ้นไดมอนด์ยังไง ในหมวดชำระบาปนะครับ ผมชอบลงใน สี่โดมนะครับ สี่โดมนี้นะครับ จุดประจำของผมเลยในหมวดนี้นะครับ ผมชอบลงเพราะว่า ผมเป็นคนที่คิดว่า ตรงเนี้ยมันมีปืนเยอะที่สุดแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะหาแบบตรงอื่น ปืนเยอะกว่านี้ก็ได้แต่สำหรับผมนะ ผมว่าตรงเนี้ยมันปืนเยอะที่สุดแล้วแหละ เท่าที่ผมเล่นด่านนี้มานะครับ ก็คือว่า ทำไมเนยมันไปไกลกว่ากูอีกอะขนาดกูลงที่หลังนะเนี่ย ลงที่หลังหรือลงก่อนวะไม่รู้ว่ะแต่เนยมันไปก่อนไป ไกลกว่าผมได้ไงอ้าวเสียใจว่าเพื่อนเอ้ยก็เดี๋ยววิ่งไปเก็บปืนก่อนละกัน ที่รีบเก็บปืนไม่ใช่อะไรนะ เพราะกูกลัวตายเฉยแล้ว ขอเหรียญหน่อยอยากได้กระเป๋าสามมามีเหรียญให้เก็บไหมจ๊ะ ปืนพวกนี้เขาไม่เก็บหรอกเขาเก็บแต่ลูกกระสุนบอกเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลกนะอย่าแหลกนะจ๊ะ อย่าแหลกนะจ๊ะเมื่อกี้ กระตุกมาเฉยเลยอะจะกระตุกไปไหนแล้วจ๊ะถามหน่อยสิ ผมจะวิ่งไปสี่โดมแล้วครับโอ้โหเนยแย่งเก็บอะครับทุกคน เอส ซี ซี มาแย่งผมเก็บเฉยเลยอะ ทำไมทำแบบนี้งั้นข้าขอส่องโดมแล้วกันเจ้าอย่ามาแย่งข้าเก็บนะครับคุณเนย เอาหน่อยดูวะสองโดมนี้มันน่าจะมีปืนดีๆให้เราเก็บนะได้ทำสั่นมาแล้ว ยาฮู ได้ ลูกกระสุนอะไรวะนะไม่ใช่ลูกกระสุนนี่ว่ามันคือเหรียญสีทอง กูก็นึกว่าลูกกระสุน ผมเอาลูกกระสุนลูกซองดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เล่นปืนลูกซองดีกว่า ผมจะเล่นปืนลูดดีกว่าเนาะทุกคนด่านนี้ขอเล่นปืนลูดแล้วกันโอ้โหเหรียญ กองเบเฮบเลยอะ เหรียญเยอะแท้แปดร้อยเหรียญแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะจะเก็บเสียงด้วยโอ้โห โดมนี้คือแบบว่า ได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอะ ผมยังไม่ซื้อกระเป๋าสามดีกว่าทุกคนผมจะไปหาเก็บของไปเรื่อยพอเวลากระเป๋าใกล้เต็มปุ๊บ เราค่อยมาซื้อผมซื้อแน่นอนซื้อตรงนี้แหละแต่ผมขอไปเก็บของแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนครับ มาดูกันซิว่าแถวนี้มันจะมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างเอ่ย ไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยเหรอนี่ปืนอะไรวะโอ้ปืน เอ็ม สิบสี่ ไม่เอาดีกว่าเล่นปืนนี้ดีกว่า เอ็ม โฟร์ เอ วัน น่าจะแบบ แรงกว่าเยอะเลยครับผมว่านะ แต่ เรา จะ หา กระเป๋าสามได้ไงโดยที่เราจะไม่ซื้อ ผมอยากแบบว่าผมอยากหากระเป๋าสามที่แบบไม่ต้องซื้ออะ มันน่าจะมีอยู่หรอกเนาะทุกคนแต่ นานๆทีผมจะเห็นน่ะทุกคนเข้าใจใช่ปะได้เก็บเสียงอีกแล้ว ทำไมได้เก็บเสียงบ่อยจังวะ ไม่เป็นไร ได้เก็บเสียงมาแต่เราก็เก็บไว้แล้วกันเราจะไม่แบ่งใคร นี่ได้กระสุนอีกแล้ว แล้วก็ได้กระสุนสีน้ำตาล เดี๋ยวผมจะทิ้งกระสุนสีแดงออกนะครับ เพราะว่ากระสุนสีแดงส่วนมากน่าจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ ผมว่าส่วนมากน่าจะยิงระยะไกลเนาะ เท่าที่แบบว่าผมเล่นมา มีไอ้นี่ไอวอลให้ผมเก็บไหมเนาะ ไม่มีไอวอลให้เก็บเฉยเลยอะ ไม่เป็นไร ขอซื้อกระเป๋าสามหน่อยละกัน กระเป๋าสามเท่าไหร่สองร้อย อื้อหือ เศษตังอะครับ แค่สองร้อยเองอะ ไปแล้วจ้า ได้กระเป๋าสามแล้วนะ เดี๋ยวไปหาเก็บของตรงนั้นดีกว่า ตรงที่มีบ้านสี่ห้าหลัง บ้านหลังเล็กๆตรงนี้นะครับ ตรงโดมอะครับ ผมว่าเขาน่าจะมีของดีๆอยู่ครับ ตรงนี้เราไปยังวะ ผมไม่รู้ว่าว่าไปยัง เราไปตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะตรงนี้ไม่ว่าจะเนยหรือผมก็ยังน่าจะยังไม่มีใครมาเก็บแล้วกัน ไม่ว่าจะใครในแมปเนี้ยแหละ ผมว่าน่าจะยังไม่โดนเก็บนะครับ ก็จริงด้วยอย่างที่ผมบอก ได้วอลแล้วหนึ่งอัน ถือว่ายังดีที่ได้หนึ่งอันนะครับ เอาไว้วอลมาเปิดประเด็นก่อนเลย เผื่อเจอคนปุ๊บ เราตั้งไอวอลไม่ทันก็จบข่าวเลยจังหวะเนี้ย <laughs> ไป มีของดีๆให้เราเล่นไหมอ่ะจ๊ะ เฮ้ย เจอเหรียญอีกแล้ว ทำไมด่านนี้เจอเหรียญบ่อยจังครับ คือแบบดวงดีเกินนะครับ ไปไหนมาไหนก็เจอแต่เหรียญนะ จะให้กูเจอกระเป๋าสามมั่งไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เอ วัน หนึ่งขีด เย็ดเค ได้ปืนดีแล้วจ้า จังหวะนี้มีเก็บเสียงด้วยบอกเลยว่า พวกเจ้าที่มาเจอข้ายังไงก็ต้องหวั่นแน่นอน พูดแค่นั้นแหละ หวั่นยังไงอ๋อ ก็คอยดูแล้วกันนะว่าจะหวั่นยังไง เฮ้ยลูกซองว่ะ ผมเล่นลูกซองดีป่ะทุกคน ผมคิดดูก่อนนะ ขอคิดดูก่อน ถ้าผมเจอลูกซองอีกผม ผมไม่รู้ว่ะ แต่ผมไม่เล่นลูกซองดีกว่า ลูกซองมันเป็นปืนที่แบบโกงนะสำหรับผมอะ ผมว่ามันเป็นปืนที่โกงเพราะ damage มันแรงกว่าปืนลูดเยอะ นี่ไงแม็กเจ็ด ผมเล่นดีป่ะทุกคน mark ให้เนยแล้ว เนยเอาไหม ถ้าเนยไม่เอาผมก็ไม่เอาดีกว่า ถ้าเนยเอากูก็ไม่เอาอยู่ดี เพราะด่านนี้เราจะเล่นลูกซองไหม ดีไหมวะ ผมนึกว่าไม่เอาละ ไม่เอา ไม่เอานะ เราจะเล่นปืนลูดนี่แหละ เพราะเรามีไอ้นี่ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่เก็บเสียงอะ ไอ้นี่เลเวลสามอะ ผมว่ามันน่าจะทำให้เราแรงขึ้นนะครับ ให้ปืนเราแรงขึ้นนะครับ ผมว่าน่าจะมีส่วนอยู่แหละ ใครๆก็ชอบกันไหม เลเวลสามคือแบบเลเวลตันสุดใช่ไหม ใครยิงว่า เอ็ม สิบสี่ สามขีดอะโคตรเท่เลย แต่ของเราแค่สองไอ้ขีดเดียว <laughs> สองขีดมาจังไงวะ เราก็ขีดเดียวแท้ๆ วันนี้มีเลือดมียานี่ว่าไม่ใช่เลือดมียาให้เราเก็บ เฮ้ยแต่เห็นคนว่าเห็นคน รอหน่อยละกันนะจ๊ะ เนยช่วยกูหน่อย เนยจ๋าช่วยหน่อย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าวะ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วเหรอจ๊ะ เข้าหัวนะ เข้าหัวนะจ๊ะ เข้าหัวนะจ๊ะ บอกก่อน โอ้ ตายแล้วหรอ เข้าหัวไม่กี่เม็ดนะเนาะเอาอ่าเนยร่วงเฉยเลยอะ ทำไมเนยร่วงไวจังอะครับคุณเนย คุณเนยอยู่ในวงแท้ๆคุณเนยยังร่วงอ่ะ จบแล้วครับ เอาไงดีวะ ผม ขอเก็บยาเอ้ยพันยาหน่อยแล้วกัน พันยาก่อนเข้าไปเก็บ กล่องยาบนนี้นะครับเก็บอะไรต่ออะไร มีคนมามีคนมาเห็นแล้วเห็นแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์มา ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้คนมันเยอะจังวะกูจะรอดไหมเนี่ย
Nope.
คะแนนจะขึ้นไดมอนด์สองไหมเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรนะก็พอดีว่า มีแต่หลายคนถามว่าผมขึ้นไดมอนด์ได้ยังไงหรอคอยดูแล้วกันว่า ผมทำยังไงอะทุกคนวิธีการเล่นของผมเป็นประมาณนี้แหละ ได้จุดแดงปุ๊บ ขอหัวหน่อยลากขึ้นหัวลากขึ้นหัวยิง โอ้โหโดนตัวล้วนๆไม่เป็นไรโดนตัวก็ถือว่ามึงตั้งไอ้วอผิดมึงตั้งไอ้วอผิดไอ้โง่มึงตั้งไอ้วอผิดขออนุญาตซ้ำศพนะครับเข้าหัวด้วยครับ ตัวสุดท้ายหืม ทุกคนตัวสุดท้ายมันตั้งไอ้วอปิดได้ว่า ทำไงดีวะเนี่ย ผมจะวิ่งไป ดีปะ แต่ผมว่าผมไม่วิ่งดีกว่าผมจะดูเชิงเขาก่อน หมอกก็มาแล้วด้วยประเด็นหมอกจะมาแล้วเดี๋ยวขอเก็บหน่อยแล้วกัน เก็บกระสุนหนึ่งอัน ผมจะลงน้ำดีว่าผมว่าผมลงน้ำตายแน่นอนเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะอ้อมๆตรง รางรถไฟเนี่ยแหละอ้อมไปหาเขานะครับ ผมเชื่อเลยว่าเขาน่าจะไม่เห็นผมนะทุกคน ขออนุญาตอ้อมเด้อ โอ้ยนั่งยองๆหน่อยนั่งยองๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงเท้าแล้วเดี๋ยวเขา ตั้งหลักทันนะครับ เอาไงดีว่าเราวิ่งขึ้นหินเลยแล้วกัน อย่าบอกนะว่าเขาวิ่งขึ้นสะพานไปแล้วอะ วิ่งขึ้นสะพานไปยังวะเฮ้ย มีคนเล่นนอกหมอก คนเล่นนอกหมอกได้ไงวะอย่าบอกนะ มันวิ่งขึ้นสะพานแล้วมันขี่รถไปแล้วอะแต่ทำไมมันดูเหมือนอยู่นอกหมอกวะโอ้ไม่เป็นไร เราว่ายน้ำไปก่อนก่อนที่เขาจะมาดักยิงเรานะครับทุกคนเดี๋ยวเขามายิงเราในน้ำเราไม่มีทางสู้เลยแหละบอกก่อนเลยครับจังวันนี้เราต้องรีบไปให้ดึงมึงอย่าเพิ่งมายิงกูนะจ๊ะพี่ชายจ๋าน้องจ๋าปู่จ๋าย่าจ๋าญาติเยอะเนาะมึงเนี่ย <laughs> มาผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละเขาน่าจะดักยิงเราอยู่นะครับเออคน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  ขอนั่งยองๆอ่ะแล้วถือปืนเล็ง แอบแล้วคิดว่าจะหนีผลเหรอแอบตรงข้างๆต้นไม้ก็แพ้ไปเลยสิครับโอ้ยไม่แอบหลังต้นไม้พอดีว่าไม่เก็บเสียงไงก็น่าจะรู้อยู่ว่าเก็บเสียงโนนหนึ่งอะครับทุกคนเจอหมวกสามด้วยขอบคุณนะ คนนี้มันฟาร์มของเพื่อมาให้ผมโดยเฉพาะเลยนี่ว่า เราต้องไปชุบเนยก่อนทุกคน เดี๋ยวเราตาย เราจะตายโดยที่แบบไม่มีเพื่อนคอย support เรานะครับ เราต้องมีเพื่อนคอย support ไปคอยชุบเราหลังเราตายนะครับ เราไปชุบเนื้อก่อน ผมจะวิ่งไปชุบเนื้อก่อน ตรงนี้มีเหรียญให้เก็บไหมเนาะอยากได้เหรียญเยอะๆโอ้วิ่งมานี่ก็นึกว่าเหรียญไม่เป็นไร เก็บกล่องยาหน่อยละกัน โอ้ยกระสุนไม่เก็บแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอรถเฉยเลยอะมันเห็นกูไหมวะเมื่อกี้ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหมขอวิ่งไปชุบเนยก่อนแล้วกัน พอดีว่า กูจะตายแน่นอนเลยก็วงแคบเรื่อยๆแล้วอ่ะ ขอไปชุบก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพึ่งมาตรงนี้นะจ๊ะ เฮ้ย บัตรชุบชีวิตอะไรแค่สองร้อยอ่ะ อ๋อชุบได้แค่ครั้งเดียวเองเหรอ ไม่เป็นไร ครั้งเดียวก็ไม่เป็นไร ถือว่าเพราะเราชุบคนเดียวแล้วไม่ได้ชุบหลายคนนี่ เรามาแค่สองคนสองสองแล้วไม่ได้มาสองสี่หรือสี่สี่นะครับทุกคน พอดีว่าที่เล่นสองสองเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องยิงหลายตัว <laughs> ยิงหลายตัวเกินมันสับสนนะครับ แล้วอีกอย่างคือกูไม่ไหวด้วยแหละ <laughs> ผมเล่นผมก็เล่นสองสองส่วนมากนะครับ ถ้าแบบเล่นแรงแบบจริงจังนะครับ แต่ถ้าใกล้จะขึ้นแดงแล้ว ผมขึ้นขึ้นแดงมาหนึ่งซีซั่นนะครับ คือแบบผมใกล้จะขึ้นแดงผมจะเล่นหนึ่งสี่นะครับ แล้วผมจะบุกยิงอย่างเดียว จนมันขึ้นนะครับ สเต็ปผมใครที่อยากเล่นก็ลองนำไปใช้ได้นะครับ คือแบบเล่นสองสองไปตลอดเลย จนคะแนนเหลือไม่กี่คะแนนจะขึ้นแดงแล้วค่อยเล่นหนึ่งสี่หรือถ้าใครเก่งจริงๆก็เล่นหนึ่งสี่ไปเรื่อยๆเลย ผมว่ามันจะขึ้นไวกว่าเล่นหนึ่งหนึ่งแรงอีก ผมมั่นใจเลยว่า เดี๋ยวนี้คนเล่น Free Fire พัฒนาเก่งเยอะขึ้นเยอะ ไม่ใช่พัฒนาแค่ฝีปากหรือฝีอะไรกัน <laughs> ผมว่าใน Free Fire เกมไม่ว่าแค่เกม Free Fire หรอกเกมอื่นๆมันก็มีอยู่แล้วล่ะ ด่ากันอะไรกันอย่างเงี้ย โดนด่าว่าไก่นู่นนี่นั่นอ่ะ เกมอื่นมันก็มีอยู่แล้วล่ะ แต่เราต้องอดทนเนาะ แล้วเราต้องฝึกฝนตัวเอง ก่อนอื่นเลยตรงนี้กูต้องเอาให้รอดก่อนเพื่อน <laughs> เนยมันก็ตายก่อนเลยอะเนยทำไมตายไวจังวะ วิ่งมาตรงนี้เหรอจ๊ะ วิ่งมาตรงนี้เราคิดว่าจะหนีผมรอดเหรอฮู damage คนน้อย damage แค่เจ็ดเอง กูจะเอาชีวิตไหนไปรอดให้มึงวะโอ้โหดูแล้วกัน บวกตั้งห้าสิบเก้าพวกมึงทำได้หรือเปล่า แล้วมาหาว่ากูขึ้น diamond ได้ไงฝีมือกูดีขนาดนี้